ปัจจุบันมีการแข่งขันในการทำงานค่อนข้างสูง เราพบว่ามีหลายโรคที่เกิดขึ้นกับคนทำงาน และส่งผลกับความก้าวหน้าของพวกเขาอย่างชัดเจน หนึ่ง โรคขยันคงที่ ตำแหน่งก็เช่นกัน อาการของคนที่สู้งาน ชอบทำงาน ทำจนกว่างานมันจะท้อ ออฟฟิศนี่แหละ บ้านเขา เดิน
งานของปีนี้ผมทำเสร็จหมดแล้วครับ หัวหน้าเอางานของปีหน้ามาให้ผมทำเลยไหมครับ
ไม่มีแล้ว ขอบคุณมาก
แต่หัวหน้าครับ
แต่ต่อให้ทำงานหนักสักแค่ไหน
หัวหน้า หัวหน้าครับงานผมแล้วครับ
พวกเขา กลับไม่ก้าวหน้า
หัวหน้า
โถ น่าเห็นใจ สอง โรคคำพูดศูนย์กรัม
หมอครับ คำพูดผมมันไม่มีน้ำหนักอะครับ ข่าวดีครับทุกคนวันนี้ไตรมาสแรกของเราเนี่ยทะลุเป้าสุดๆเลยครับ ว้าว Amazing ใช่ไหมฮะ ปีหน้าอาจจะถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปครับ
อาการนี้ระบาดหนักมากในห้องประชุมครับ
เอ่อ มันไม่มีแค่นี้สินค้าตัวที่สามของบริษัทเราครับ
ต่อให้พูดดียิ่งกว่าแจ็คหม่า
ไม่แค่ส่งออกนะครับนำเข้าของเราก็มีครับ
เพื่อนร่วมงาน ก็หมางเมิน โรคต่อไปครับ สาม โรคแพ้บ่อยๆ ยังไม่ค่อยชิน
หมอครับ ผมแพ้อีกแล้วครับหมอ หมอดูนี่ครับ
อาการของคนที่แนวคิดดีระดับ masterpiece โอ้โห สร้างสรรค์ แต่กลับแพ้ซ้ำๆ แบบไม่รู้สาเหตุ
ผมรู้แล้วครับ คงเป็นเพราะฟ้า
ทำให้ต้องหันไปโทษโชคชะตา ท้องฟ้าไม่เป็นใจ ใครน้อ ใครกำหนด ผมสรุปเลยแล้วกัน ว่าบุคลิกที่ไม่ดีอาจส่งผลต่อความก้าวหน้าในการทำงาน แต่พวกเขาสามารถเปลี่ยนได้ Men's Collection จาก Score เชื่อว่าคนที่ขยัน มีความสามารถ มีความคิดริเริ่มจะก้าวไปได้ไกลกว่านี้ ถ้ามีบุคลิกที่ดี ด้วยเทคโนโลยี Score Biomechanics ช่วยให้รูปแบบการยืนและเดินตรงตามธรรมชาติ ก้าวด้วยบุคลิกที่มั่นใจ
Score. Wear a good posture.